จานนี้จะเป็นเกี๊ยวกุหลาบดอกใหญ่นะคะ น่ารักเนาะ โอเค ขั้นตอนในการทำกบจะเอาหมูบดเนี่ยไปหมักกับซอสหอยนางรม นะ แล้วก็พริกไทย อันนี้หมักอ่อนๆนะ ไม่ได้หมัก ให้มันรสจัดมากมายนะคะ แล้วเราก็จะเอาแผ่นแป้งเกี๊ยวเนี่ยมา วางไว้ เอาแก้วน้ำนะคะ คว่ำทำพิมพ์ ตัดให้เป็นรูปวงกลม หรือใครมีแผ่นเกี๊ยวกลมก็สำเร็จเลย ขูดแป้งนวลออกนะทั้งสองด้านนะคะ แล้วเราก็จับวางเรียงกัน3แผ่นนะ แล้วเราก็เอาน้ำเนี่ยน้ำเปล่าป้ายให้แผ่นเกี๊ยวติดกัน ตักไส้วางเป็นแนวเส้นตรง ไม่ต้องเยอะมากมาย นะคะ เสร็จแล้วก็พับครึ่ง แล้วก็เริ่มม้วน พอม้วนพอเสร็จตรงปลายเสร็จเอาน้ำเปล่าแตะตรงปลายนะคะ เราก็จะได้ตัวดอก แล้วเราก็ทอดด้วยไฟอ่อน นะ นี่คือ สิ่งที่ได้ นะคะ ถามว่าสุกไหม กบพามาให้ดู สุกถึงเนื้อในนะ รับรอง ชิม มันก็ ได้ความกรอบไง แต่มันไม่ได้กรอบเยอะขนาดนั้น เพราะว่าหมูมันเยอะไปหน่อย แต่กลีบดอกกรอบอยู่ แล้วก็ตัวหมูบด น่าจะเค็มๆนิดๆ หอมพริกไทย ส่วนเกี๊ยววัวกบเคยทำให้ดูแล้วนะคะ ก็จะพับแบบออร์แกนนะ พับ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  แล้วก็ตัดมาเส้นหนึ่งนะ ทำสตริปตรงกลาง กินโบไปเลย อร่อย อร่อยนะ